ต้นอโกลนีมา อัญมณีขาว สี่ห้ากระถางนี้โตเต็มที่แล้วค่ะ รอคนที่ชอบน้องจริงๆ ยกขันหมากมาสู่ขอ ในราคาเบาๆนะคะ น้องแตกเป็นฟอร์มกอ สี่ห้าต้นแล้วค่ะ พร้อมเป็นแม่พันธุ์ที่สวยนะคะ
ย่าย่ามาแล้วจ้า
สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้ย่าย่ามีคุณสมบัติอโกลนีมาอัญมณีขาวมาฝาก และมีต้นอโกลนีมาอัญมณีขาว ฟอร์มกอสวยๆ แบ่งปันให้คนที่อยากได้น้องไปอยู่ที่บ้านนะคะ อโกลนีมาอัญมณีขาว ลักษณะของใบนะคะ ขอบใบมีสีเขียวเข้มตลอดแนว แผ่นใบสีขาวค่ะ แต้มสีเขียวเข้มกระจายอยู่ทั่วใบนะคะ น้องอยู่ในไซส์ตั้งแม่นะคะ ในหนึ่งกระถางจะมีต้นเล็กๆอยู่ สี่ห้า ต้นค่ะ น้องพร้อมเป็นแม่พันธุ์ แตกกอ หรือไม่ก็เพื่อนๆพาน้องไปแล้ว แยกให้เป็นต้นๆก็จะได้ ห้าหก กระถางเลยนะคะ อัญมณีขาวชอบแดดร่มรำไร เราสามารถนำน้องไปไว้ในบ้านได้เลยค่ะ น้องมีคุณสมบัติเป็นไม้ฟอกอากาศนะคะ มาดูในแง่ของความเป็นสิริมงคลกันบ้างนะคะ อัญมณีขาวขึ้นชื่อมากเรื่องการเสริมความเจริญรุ่งเรืองให้แก่ผู้เพาะปลูก ยิ่งคนที่กำลังสร้างตัวจากงานที่ต้องการสมาธิและความคิดสร้างสรรค์สูง ยิ่งควรมีประดับห้องทำงานเอาไว้นะคะน้องกำลังออกดอก แสดงว่าน้องกำลังโตเป็นสาวสะพรั่งแล้วนะคะ น้องกำลังมีดอกค่ะ มีดอกสามดอกค่ะ แสดงว่าน้องพร้อมที่จะออกเรือนแล้วนะคะ น้องพร้อมที่จะเป็นต้นแม่แล้วค่ะ เพราะถ้าน้องออกดอกอย่างนี้นะคะ กอน้องก็จะแข็งแรง แล้วก็แตกหน่อใหม่ได้เรื่อยๆเลยค่ะส่งพร้อมกระถางนะคะ น้องจะได้เดินทางอย่างปลอดภัยค่ะ ย่าขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ชมคลิปมาจนจบ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย